ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 ณ สนามโรงเรียนบ้านเอราวัณและเทศบาลตำบลผาอินแปลง วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 กำหนดจัดพิธีบวงสรวงพระอินทร์และพญาช้างเอราวัณ รำบวงสรวง พิธีทำบุญตักบาตร และนมัสการพระพุทธรูปบารมีร่มเย็น ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป ณ สนามที่ว่าการอำเภอเอราวัณ วันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมขบวนแห่บั้งไฟ จากโรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับชุมชนของแต่ละตำบลรวม 6 ขบวน และมีพิธีเปิดประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณประจำปี 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามโรงเรียนบ้านเอราวัณ วันเสาร์ที่ 18 และวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ชมการจุดบั้งไฟตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ เทศบาลตำบลผาอินแปลง